ตอนนี้เราได้สมการในรูปแบบ weak form แล้วนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ ก็คือเป็นสมการในรูปแบบดังนี้นะครับ อันนี้เราจะ integrate ทั่วทั้งพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็น gradient ของฟังก์ชันน้ำหนักนะครับ แล้วก็ dot กับ q ซึ่งเป็นเวกเตอร์นะครับ แล้วก็ t d omega นะครับ ตรงนี้เท่ากับอะไรครับ source term ครับ source term นะครับ w s x y แล้วก็ t d omega แล้วก็มี boundary term นะครับ ก็คือเป็น integrate ตามเส้นทางที่เป็นขอบอะครับ เป็นวงปิดนะครับ ของตัวตรงนี้ lambda นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ W Q dot กับ n นะครับ n ก็คือ normal vector แล้วก็ t d omega ตรงนี้เรา integrate ทั่วทั้งโดเมน แล้วก็ไอตัวขอบก็เป็นขอบของโดเมนนะครับ ซึ่งจากตอนที่เราทำปัญหา หนึ่ง มิติเนี่ย เราทราบแล้วนะครับว่าไอตัว basis function น่ะนะครับ มันจะมันจะไม่ใช่ศูนย์เนี่ย ใน element ใด element หนึ่งเนี่ย มีจำนวนฟังก์ชันที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย เท่ากับจำนวน unknown นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนสมการตรงนี้เป็นของ element ได้นะครับ ก็คือถ้าเขียนเป็นสมการของ element ก็ผมก็วงเล็บไว้แค่นี้พอนะครับ ผมเปลี่ยนรูปเป็นตรงนี้ผมวงเล็บเป็น element ไว้แบบนี้ได้เลยครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสมการที่เขียนบน หนึ่ง element แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทาง อ่า ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเมก้าครับ ตรงนี้จะต้องเป็นต้องเป็น lambda นะครับ ต้องเป็น lambda นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะทำได้ใน หนึ่ง element แล้วเราก็ใช้อะไรครับ Fourier law of conduction นะครับ ตรงนี้เป็นการนำความร้อน สอง มิตินะครับ ก็จะเป็น คิว เอ็กซ์ ไอ บวกกับ คิว วาย เจ นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปออกมาอีกเป็นอะไรครับ เป็นลบเป็น gradient ของอะไรครับ เอ่อ ไม่ใช่ gradient สิ มันจะต้องมีค่า k คูณก่อนนะครับ k อันนี้เอาแบบ เอาแบบ k เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น isotropic นะครับ ก็คือ k ค่าเดียวกันหมดเลยทุกแกน อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาสมมุติผลเฉลยนะครับ สมมุติผลเฉลยไอ้ตัว t เนี่ยนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าเรามี boundary term หนึ่ง เทอมนะครับ เพราะนั้นเราก็ใช้ ซี ศูนย์ element ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้ตัว t ของเราเนี่ย ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ x y ก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ sigma i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น n i นะครับ x y แล้วก็คูณอยู่กับอะไรครับ ti ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ element เป็น สอง รูปแบบนะครับ เราใช้ element เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือ rectangular Element สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผมวาดให้มันเป็นผืนผ้านะครับ อ่า แล้วก็เป็นไงครับ triangular element รูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมใดๆนะครับ สามเหลี่ยมใดๆ ด้านไม่เท่าอ่ะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากันแล้วกัน แต่ว่าเรายังเรายังไม่ลงรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้กระจายก่อน ตรงนี้พอเราใช้ Bubnov Galerkin นะครับ พอใช้ Bubnov Galerkin ไอตัว W เนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็นตัว Ni เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนสมการออกมาให้มันแจกแจงให้มันมากขึ้นได้ ตรงนี้พอเราใช้ Fourier Law of Conduction ไปเห็นไหมครับ เครื่องหมายลบตรงนี้ที่ผมนำมาด้วยเนี่ยมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรครับอ่ะผมเขียนแบบเอาแบบให้มันกระจายมากขึ้นนะครับ ก็คือเป็น integrate ตรงนี้นะครับ เป็นเป็นพื้นที่ของ element แล้ว ทีนี้ gradient ของไอตัวฟังก์ชันน้ำหนักมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายเป็น diff ni เนี่ย gradient ni ในแนวแกน x แล้วก็มีตรงนี้ก็เป็น unit vector ในแนวแกน x ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็เนี่ยมันก็จะ diff เทียบ y นะ ตรงนี้ยังยังดีนะ มันเป็นแค่ สอง แกนนะครับ ถ้าเป็นหลายแกนนี่จะเขียน สาม แกนนี่จะเขียนกันยาวกว่านี้อีก แล้วก็ Q ของเราก็เนื่องจากลบผมเอาไปตัดกับข้างหน้าแล้วนะครับ ลบคูณลบเป็นบวกไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรครับ K แล้วก็ gradient ของ t ในแนวแกน x นะครับ แล้วก็บวกกับ k gradient ของ t ในแนวแกน y นะครับ แบบนี้นะแล้วก็เป็น t d omega ของ element เท่ากับอะไรครับ เท่ากับทางขวาก็เขียนให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น n i เออ มันก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมาย เพราะเปลี่ยน W เป็น N เฉยๆ แค่นั้นเอง อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็น T d omega แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นพจน์ที่ขอบ พจน์ที่ขอบเขียนเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมันเป็นความร้อนเข้าง่ายๆเลยนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ยังไม่ต้องไปแทนนะครับ อย่าอย่าอุตริไปแทน Fourier law เชียวนะครับ สมัยผมเด็กๆผมผมทำมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็หลงผิดนะครับ มาแทนแล้วสุดท้ายอ่าจริง ๆ มันรวบเป็นเป็นพจน์ที่ขอบ เดี๋ยวมันมีความหมายทางกายภาพมันเป็นความร้อนเข้าโดเมนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องมาใช้ Fourier law conduction ตรงนี้นะครับ ใช้ใช้ไอ้ตรงพจน์ตรงเนี้ย conductance matrix ตรงเนี้ยทีเดียวพอนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรวมมันเป็นพจน์ที่ขอบไปเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมัน dot กับ n มันจะกลายเป็นความร้อนออกนะครับ พอความร้อนออกมีเครื่องหมายลบ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นความร้อนเข้า อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าในกรณีที่เป็น element สี่เหลี่ยมผืนผ้ากับ element สามเหลี่ยมเนี่ยไอตัวตัวเมทริกซ์ทางด้านซ้ายมือของสมการเนี่ยเอ่อมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ